เกาหลีใต้กำลังเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวนะคะก็มีผลโพลสำรวจพบนะคะเรื่องพฤติกรรมการท่องเที่ยวว่าชาวเกาหลีใต้จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะที่นิยมเดินทางไปจีนแบบจองกรุ๊ปทัวร์ ในช่วงวันหยุดวันแรงงานวันเด็กที่เกาหลีใต้เพิ่งจะผ่านมานะคะแล้วก็มีวันหยุดต่อเนื่องกันถึงหกวันค่ะมีผลสำรวจพบนะคะว่าชาวเกาหลีใต้จองไปเที่ยวจีนแบบกรุ๊ปทัวร์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวเนื่องจากจีนนั้นนะคะมีทิวทัศน์ตามธรรมชาติที่สวยงามค่ะทำให้มีผลโพลสำรวจพบการจองไปเที่ยวจีนแบบกรุ๊ปทัวร์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกทั้งระยะทางที่ไม่ไกลราคาค่าตั๋วที่ย่อมเยา ข้อมูลล่าสุดจากท่าอากาศยานนานาชาติอินชอนของเกาหลีใต้พบนะคะว่าช่วงวันหยุดยาวดังกล่าวประมาณว่ามีจำนวนผู้โดยสารขาเข้าและขาออกที่สนามบินแห่งนี้รวมกันมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น คนคิดเป็นเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนตัวเลขนี้นะคะนับว่าเพิ่มขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงวันหยุดเทศกาลชูซ็อก หก วันในช่วงปีที่ผ่านมาและจีนก็ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ด้วยสถิติล่าสุดจากสำนักงานท่องเที่ยวเกาหลีใต้พบนะคะว่ายอดจองไปเที่ยวจีนแบบกรุ๊ปทัวร์ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นพุ่งสูงขึ้น หกร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนะคะก็มีอาทิวนอุทยานแห่งชาติจางเจเจียและหมู่บ้านโบราณฝูหลงในมณฑลหูหนานทางตอนกลางของจีน นอกจากนี้นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้แบบกรุ๊ปทัวร์ยังชื่นชอบการไปเที่ยวเขตสงวนธรรมชาติจิ่วจ้ายโกในมณฑลเสฉวนอีกด้วยค่ะขณะที่คนที่ไปเที่ยวเองนะคะก็จะนิยมไปเที่ยวภูเขาฉางไปซานในมณฑลจีหลินมากกว่าค่ะ